โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือปลาโขงครับผม อ่ะโอ้
ตายแล้ว
มีเด้อเพิ่งเคยเห็นอีดีเด้อพี่น้องปลาหลายอีดีเด้อมื้อนี้เด้อขึ้นถือจนสุดมองเนาะอัน พอผู้ซอยเนาะ
เตรียมแล้ว
อ่า
บาทเดียวหลู
อ่าเดียวเลย
จบข่าวเลยมื้อนี้
อีหลี จบข่าว
ข่าวเดียวแล้วตัวน่ะ
อ่ะ พอกำเพชรนี่มารุ่นหมู่จักสิได้ลองบ่ได้ไหลพี่น้องเอ้ย เตียขอไว้แล้วละผู้ละโตสองโตมื้อนี้แล้วสิก่อยปลากินแซ่บๆบ่ได้ไหลมองรอมองก็ได้ ขอไว้แหละ แน่ โว้ พี่น้อง ไอ้พญากองเขามาเฮ็ดจังได๋วะซั่นอู้
เคยว่าเฮ็ดจังได
พญากองเขามาแล้วเป็นไดเด้ทางนั้นเนาะ บ่มีมองว่างมองเลย
บ่หล่อแล้วบ่มีวันว่า
มีมองว่างมองเลยพุ่นน่ะมีแต่ปลาพุ่นพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดกองมองคือกองปลาปลาตัวเดียวเลย
กล้องเป็นปลาตัวเดียว
เอ
ที่เก่งข้างเดียว
อ แม่นบ่หำพี่ตัวใหญ่ๆเนาะใบเก่งเนาะ
เนี่ยมองลูกแมวเลยที่ป้าป่าโคโคขึ้นมามันก็โตก็ไม่แต่ปลาตัวเดียว
อ่าสิมีปลาปลาได้ขายโลละห้าสิบบาทบ่เนี่ยอันนี้
โอ้ยเท่าไดก็หาละขายมันนางเอ้ยคันสิขายคันบ่ขายก็เฮ็ดแหงตากแหงไว้
เก่งหน่อยวะ
บ่
ได้ต้มน้ำซ่ามากิน้ก่อนนะ
โอ ยต้มได้ต้มน้ำเบาแล้วก็เออ เอาโดนซ่ามาสลองกันเว้ยวันนี้เว้ย ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อยู่ในหม้อ
บ่แม่นกองมองเด้อครับมันมีแต่ปลาเท่านั้นแหละห้ามยกดูสะดูหันยกขึ้นมาดูหันนี่
ซ่าบ่ได้
ซาบ่ได้มีแต่ปลาอ้อยต่อยได้อพี่น้อง
มันยอมคืนห่วง
มันยอมบ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยยอมบ่ขึ้นยอมบ่ขึ้น โพดปลาโพดปลาบ่ต่ำกว่าสามสิบโลแล้วนี่พ่อใหญ่อันกล่องก็ได้ โพดโพดโพด
ต้องเขากินหวานเหนื่อย
โพดโพดโพด
ฮั่น
ปล่อยกินนั่นอีไหน
ฮะพอกระเพชรบ่ทันได้ไปหลายเต็นได้พี่น้องนี่อยู่ในเต็นนี่สามสี่ ลำนี่ได้พี่น้องมุ้ยหมองสิเอาเลยแต่ละ คนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยโพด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 
ไปเล่นน้ำสงกรานต์หลายเว้ย
อะไรจะให้มันถือหลายเห็นบ่
เออวันนี้รุ่นมานปลาแต่ละคนเนาะพ่อใหญ่กล้องกับบ่ต่ำก็สามสิบโล อืมพ่อใหญ่เวนี่กับบ่ต่ำก็สามสิบโลลองนี่เด้อพี่น้อง
โอ้ตัวนี้มันบ่หลาย
อ่า บ่หลายก็อติว่ายี่สิบขึ้นเนาะพ่อใหญ่แลนี่สามสิบเลยยี่สิบขึ้นแล้วแต่ละคนเนาะมื้อนี้เนาะ ยี่สิบโลขึ้นพ่อใหญ่หม่ำก็ยี่สิบโลขึ้น พ่อใหญ่เลี้ยนนี่บ่เว้าแล้วนี่
ถือก้อนบ่ได้หลาย
มึงไหนก็
บ่ได้หลายที่มันถือหม้องนี้เนาะ เอาพี่น้อง โพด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 มื้อนี้ปลา ฮะพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมานบ่พอของเพชรนี่ งับไปอีกที อืมคอยถ่ายจัด ถ่ายแล้วบ่ เอาถ่ายพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่งนะมาลุ้นนำกันว่ามันสิมานบ่พี่น้องลองพอของเพชรนี่เนาะ เพิ่นเอาขึ้นเต็มลำเรือลำเรือสุดมองสุดมองลองเพิ่น เอาแล้วจะมีบ่ละลองก่อยนี่ อ่ะ นั่งพี่น้องมา มาหลุนน้ำพอคำเพชรเด้อ สิมานบ่ สิมานบ่ของปลาหน้าหนาม มื้อนี้ลองเดียวแล้วก็ลองแหลกนี่พี่น้องลองแหลกแล้วก็ลองเดียวนี่เนาะ สิมานน้ำเพิ่นบ่มันคำเลยเด้นี่
ได้
โอ้ฟอร์มก็ลงเร็วขนาดเลยว่าฟอร์มลงเร็วเลย ลงเร็วขนาดเลยฟอร์มคอยนี่พี่เอ้ย หอดใส่ละ ตัวที่แรกพี่น้องตัวที่แรกนี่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 ตัวที่แรกตัวที่แรก ตัวที่สองพี่น้อง สองตัว โอ้หลุดไปเลยบ่
เออ
ถูกไปเลย
จมจมจมเอา
ตัวที่สามพี่น้อง ตัวที่สาม
ตัวสี่
ตัวที่สี่ อ่า แต่แต่เพิ่นสิถือไป ละโตสองโตพี่น้องเอ้ย ปลาปลา ปลาอีเก่งปลาอีเก่ง หลุนน้ำพอพี่น้อง หลุนน้ำพอมาหลุนน้ำพอเจ็บ รุดไปน้ำก็มี พี่น้องเอ้ยปลา
รถบ่บ่
อืม รุดไปจ่อย โอ้ได้ซ้ำนี่บ่ พอคำเพชรนี่ ปลาตัวบ่ใหญ่เนาะ ปลาตัวบ่ใหญ่
จมจมเอาพ่อ
สี
พ่ออี
สีมาสี
โอ้มันมันมันอยู่พี่น้องมันอยู่ เบิ่งพ่อคำเพชรเอาพ่อ เรื่องของน้องพ่อเพิ่น <laughs> เพิ่งพ่อเพิ่นว่าเอาเหล่าเอา อ่ะเท้าขึ้นพ่อเท้าขึ้น
อ่าอ๋อ อ่า
เอาพ่อเอาลงลงลงเอาลงเลยพ่อ
น้องเอ้ย ปลา ปลาเขาเพชรกับมาน้ำเพิ่นอยู่มานี่ มาน้ำเพิ่นอยู่
เอาลงลงลงพ่อลงลงลง
เอ๊ะ กันมาห้องก็ได้ ปลาพี่น้องปลาเด้อ
โอ้ย
ปลาปลา
ปลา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  นี่โนปลานี่โนปลาเอา เอาเท้าขึ้นพ่อพ่อ อุ้ย <laughs> พ่อจะพ่อใหญ่แหล่พี่น้องพ่อใหญ่แหล่พ่อใหญ่แหล่ทั้งปีทั้งโหอยู่ทั้งอยู่ใต้พุ่น เอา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 ลาวลาวไปลาวลาวลาวไปลาวโอ้ย ลาวเอาพ่อลาวเอา โอ้ยอีพ่อเพิ่นก็หมานอยู่ได้มื้อนี้หมานนำหมู่อยู่มาสุดท้ายเขาดอกพี่น้องมาสุดท้ายเขา
น้องเอ้ย
อือ
ปลาขึ้นเด้อครับ ปลาโค้งขึ้นเนาะ
อุ้ยเบิ่งเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
พร้อมเขาอยู่ไสดี
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ขาไปนำ ปลาพี่น้องปลา ไหนล่ะบัดนี้ เฮ้ยเสียซ้ำนี่บ่ ยังมองยังทั้งยาวอยู่เด้อพี่น้อง เฮ้ย ยังยาวอยู่ เอา เรื่อยๆเฮา ถ่ายปลาพอถ่ายปลา
เบิ่งปลาพี่ปลา
ห้องพอก็เพชรกะปิพี่น้องเอ้ย สอยแห้ง ห้องปีนเลยเย็น
มันปีนแล้วบ่พ่อ
เออ
ว้าย
ห้องสอน ห้องปีนจ่อย
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
ภาษาอ
เฮ็ดจั่งีใดได้บาดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
ภาษาอี
ปลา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  เนี่ยเบิดแล้วบ่
เบิดตัวห้อง
ปลาหั่นติ
ยังยาวอยู่ อ่า
อะ ชวนขึ้นพ่อพ่อ
ครับปลาครับ
ปลาปลาก็มีเนาะ ชวนขึ้นอีพ่อชวนขึ้นอู้ยอีพ่อมานอยู่มื้อนี้ พ่อคำทิพย์ก็มานอยู่นำเพิ่นอยู่ดอกมื้อนี้ค่ะ เอาเอาขึ้นเอาขึ้น
คือข่าวลุงเขาเทิงบ่จัก พี่น้องเอ้ย
พ่อเอาขึ้นนะพ่อพ่อเอาขึ้นเฮ้
ปลา ปลาปลา
ย ปลาจ้าปลา
ลองเดียวแล้วก็ลองสุดท้าย
บ่บ่ได้ไล่อยู่แม่นบ่
มือมือนิ้วมือนิ้วมือ
บ่ค่ะบ่ได้ไล่แม่นบ่
หมดแล้ว
ลองเรียนนี่บ่
นิ้วมือนิ้วมือ หามปั้นกล่อง
โอ้ยสมาเป็นตาสะออนแท้
สุดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่
สุดแล้วสุดแล้ว
เบิดแล้วบ่
สุดแล้วไป
ลองเดียวแล้วก็ลองสุดท้าย
คำเลยดิ
ประมาณนำเพิ่นอยู่ดอกเนาะ พอเนาะ เออพอได้ลาบพอได้ก่ออยู่ตั่วเนาะ
เออเออได้อยู่จังข้าวไป ฮะพี่น้องเอ้ย ตอบ
เบิ่งปลาเบิ่ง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 
ไป
โอ
เออ้
ย
เออวางข้าววางข้าวไป เออ
พ่อใหญ่คิกพ่อใหญ่คิก
โอ้พี่น้องเอ้ย ลองมือนี่ลองเดียวนี่หลักก็ลองสุดท้าย ครับผมมา มาได้คิวสุดท้ายหมู่ ตอนนี้ก็สี่โมงแรงแหละ สรุปแล้วพ่อก็เพชรได้ลองเดียวนี่ละมื้อนี้ แต่ว่าก็มานเยอะ ได้อยู่วัง สิบกว่าโลเนาะลองนี่บ่หลาย สิบกว่ากิโลนี่แหละซาเบิ่ง ได้เล่นเครื่องก็ดีกันพี่น้อง
มันกว่าเสมออยู่ดอกเนาะพอ
เออมานอยู่ พ่อใหญ่แหล่ก็สิบ่มานบ่
หวยมันเนาะ
เอาครับผม อยากไปเบิ่งตอนตอนสิบปลดกันอีกเนาะพี่น้องเนาะครับไป